สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าครับ เช้าวันอาทิตย์ครับผมวันนี้ครับ เป็นวันหยุดนะครับผมวันนี้ ก็ได้พากันออกหมายครับมาหาต่อนกเช่นเคยครับผมวันนี้ครับ วันนี้ก็มาสองคนครับผมเซียนแปมครับ เซียนแปมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้มาเลาะเล่นสายเมืองครับผม เล่นเลาะเลาะบ้านครับผม ก็มาถึงหมายแล้วครับนี่ เล่นสายเมืองครับ นี่ครับของเซียนแปมครับผมนี่ เสาไฟสายไฟครับนี่นกป่าอยู่ข้างบนครับผมนี่ นกป่าเข้าแล้วครับของเซียนแปม ก็กำลังลุ้นอยู่ครับนี่ครับ ส่วนผมขึ้นไว้นี่ครับ ปืนใหญ่ครับผมติดแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมแต่ยังไม่ได้ไปเอาลงครับมาเอ่อนั่งลุ้นของเซียนแปมก่อนครับผม เดี๋ยวจะพาไปเอาของผมลงครับผมว่าจะมีอะไร ให้ดูครับผมสุดยอดมากครับผม เดี๋ยวพาไปดูครับเป็นยังไงครับ นี่ครับผม ใส่ตำๆเลยครับ หมานอย่างรวดเร็วครับผม ตอนใส่ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ แพ็คคู่ครับผม สุดยอดมากครับปืนใหญ่ครับ อ่ะเดี๋ยวเอามาชมครับผม นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ แพ็คคู่นะครับผม โอ้สุดยอดจริงๆครับ ก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ครับ ประมาณยี่สิบนาทีครับอันนี้คือตัวแรกครับผม ตัวแรกครับเสียงเล็กครับตัวนี้ครับ นี่ครับเป็นนกเสียงเล็กส่วนตัวนี้ ตัวนี้เป็นนกเสียงกลางครับ นี่ครับตัวนี้เป็นนกเสียงกลางครับผม เจ้าตัวนี้นี่ตีตะไลบินเหยียบโคนเลยครับผม ตีตะไลมาจากนู่นครับตีตะไล ลงเหยียบโคนเลยครับ สุดยอดจริงๆครับผมไม้แรก อ่ะ ขออนุญาตเกะครับ นี่ครับ อันนี้ตัวที่เหยียบตัวแรกครับ เฉลยเสียงเล็กครับตัวนี้เสียงเล็กไม่ เพราะครับเสียงเล็กๆยังไงไม่รู้ <laughs> อ๋ออันนี้ตัวแรกครับผม ตัวนี้เหยียบก่อนครับ สวยดีครับสวยอยู่ครับแต่ เสียงไม่
เดี๋ยวจะเพชรน้องก็สู้นะครับผมแต่
เพราะ <laughs> ตัวนี้ อ่ะลายสวยครับตัวแรกเอา
นี่ครับ หมาครับผม
เดี๋ยวเก็บกันครับเดี๋ยวมาดูตัวที่สองกันครับ
เป็นปูนหมาครับผม หมาก็
อันนี้ เฉลยตัวที่สองครับออกเสียงกลางลงครับตัวนี้ นก สายเมืองครับ ตัวนี้ตีตะไลออกจากหลังคาเนี่ยครับ ลงเหยียบคอนอย่างแม่นเลยครับตัวเดียว <laughs> สุดยอดจริงๆครับผม โอ้ อ๋อ นี่ ครามครับ ไม้แรกครับผมจัดแพ็คคู่ให้อะไรครับเจ้าปืนใหญ่ครับผมสุดยอดครับผม มันๆครับผม อย่าลุ้นต่อไปครับ พี่น้องครับ ดูไปดูมาเห็นของดีครับผม นี่ครับ ตรงเข่าครับ ขนขาวครับนี่ ชัดไหมครับ ค่อยชัดเลย นี่ครับ ขนขาว โอ้นี่ สองข้างเลยครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับสองข้างเลย นี่ โอ้ สุดยอดครับผม <laughs> แข็งก็ใหญ่ได้สั้นๆโอเคครับเก็บกันครับผม นกเสียงแปม นกปลาบินโอแล้วครับตอนนี้ครับ ส่วนผมย้ายเจ้าปืนใหญ่ไปข้างในอีกนู้นครับไปขึ้นเสาไฟอยู่ด้านนู้นครับ ลองดูว่าจะมีนกหรือเปล่าครับฝั่งนู้น รอลุ้นครับ ไม้สองครับ ไม้ที่สามครับตอนนี้มีนกเข้าร่วมแล้วครับ นกเสียงเล็กครับ มองไม่เห็นครับผมบังต้นไม้ครับ คูแล้วครับ รถก็ผ่านไปผ่านมาครับ รอลุ้นครับผมพี่น้องครับรถเยอะครับ ได้ยินเสียงรถครับ เอาละครับ จบข่าวแล้วครับแบบนี้ครับ นี่ครับ <laughs> โอ้ยโน นกกำลังเข้าแล้ว <laughs> โอ้ ยาย มาป่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวเอาลงครับผม เดี๋ยวไปหาไม้ใหม่กันครับโอ้ ตายตายตาย อ่ะโอเคครับผม เสร็จไปทำอะไรเนาะดูครับ หักครับผมเศร้าหัก
โอ้หมุนเอาลงไม่ลงครับผมหมุนแล้วก็หักเลยครับผม
เสร็จเป็นเศร้าหักแล้วครับ
โอ้เซ็งเลยครับผม
ทำยังไงล่ะทีนี้
ตาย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 
ใส่ไหมครับตัด ให้มันตรงแล้วเอาหัวเสียบไหมครับ น่าจะได้อยู่ครับ โอ้ ไม้นี้ครับผมแห้วครับเจอคนมาครับ เสียบเป็นเศร้าหักอีกครับ
โอ้สวยจริงๆเลย
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคครับผม หาแก้ไขก่อนครับ ไม้ที่สี่ครับตอนนี้ครับ เข้าแล้วครับผม ตรงนี้ครับ ป่าเสียงเล็กครับ มายังไวแล้วครับตัวนี้ครับ นะครับ โดดไม่โดด โดดไม่โดด เรียบร้อยแล้วครับผม เต็มที่สามมาแล้วครับปืนใหญ่ครับ ไม่ประมาณห้านาทีครับผม เก็บแต้มเลยครับโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับผม ขึ้นต่ำๆสองท่อนเองครับเรียบร้อยแล้วครับ เสียงเล็กครับผม นี่ครับ ออกมาจากนี่ครับ แล้วมาเกาะเสาไฟ แล้วก็เข้าเลยครับเรียบร้อยครับโอเคครับผมเดี๋ยวมาดูตัวตนกันครับ อ่านี่ครับ ตัวตนครับผม เฉลยแต้มที่สามของวันนี้ครับ ไม้ที่สี่ครับ นกเสียงเล็กนะครับผม กี่กุกไม่ทราบเหมือนกันครับโอ้มาอย่างไวครับแป๊บเดียวเองครับตัวนี้ครับ ใส่ถูกจุดครับผม <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ เอามาแล้วครับผมแต้มที่สามครับผม สุดยอดครับ เอา ปืนใหญ่จัดแล้วครับผมโอเคครับ ไปตามลุ้นกันต่อครับ ครับผมก็ หลังจากได้แต้มที่สามเมื่อกี้ครับก็ ขับรถหาวนที่ใส่ ไม่มีเลยครับ เพราะว่าอากาศเริ่มไม่ดีแล้วครับตอนนี้ครับ ลมครับ โอ้นี่ครับ เสร็จแต้มเอานกลงครับผมวันนี้ก็ได้แวะมาหาอาจารย์เยิ้มครับอาจารย์เยิ้ม ถึงเอานกลงครับแวะ มาต่อกับอาจารย์เยิ้มครับหลังบ้านครับ หลังบ้านอาจารย์เยิ้มครับอาจารย์เยิ้มก็จัดไปแล้วครับสองแต้มเมื่อเช้า เลยขับรถมาหาอาจารย์เยิ้มครับมาเล่น เซียนแปมเศร้าหัก <laughs>
หมานหมาน
น่าจะพากันกลับนะครับผมเพราะว่า นกไม่ขันนะครับ อากาศไม่ดีครับนกป่าไม่ขันครับ ก็ได้กำขาอยู่ครับวันนี้ครับนี่ครับ จับปืนใหญ่ครับจัดสามแต้มเลยครับ แพ็คคู่ ไม้แรกครับ แต้มที่สามก็ไม้ ตะกี้ครับผม ก็อะไรจะพากันกลับแล้วครับผม ไม่ไหวแล้วครับอากาศไม่ดีครับเหมือนฝนจะตกยังไงไม่รู้ครับ นี่ดูครับ ลมแรงด้วยครับผมมันจะไปต่อก็คงจะ ไม่คือ <laughs> อ่ะก็ขอจบคลิปครับผมวันนี้ครับสรุปแล้ว ปืนใหญ่จัดสามแต้มครับผม เซียนแปม จัดกี่แต้มวันนี้
เฮลครับผม โอ้ พอยากจริงๆของแห้วครับ
เซียน ส่วนจานเยิ้มครับเดินกลับบ้านเลยครับผมนี่บ้านจานเยิ้มอยู่ตรงนี้ครับผม เดินกลับไปแล้วครับจานเยิ้มก็จัดเมื่อเช้าไปสองแต้มครับผม อ่ะ โอเคครับผมคลิปนี้ครับ กับการต่อสายเมืองครับสายไฟอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็มาอยู่ครับ เจ้าปืนใหญ่ครับ นี่ครับ ปืนใหญ่ครับ ไม่ทำให้ผิดหวังครับผมเอาออกครับตัวนี้ครับ
อ่ะวันนี้ผมก็เอาลงแล้วครับผม
อ่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
โอ้ยากมากครับผม
สำหรับคลิปนี้
ตัดใจคนครับผม
ลาไปก่อนครับผม
ผมข้าวครับผม
เสียแป๊มสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม